สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรัชนีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะคะ คือผู้คนเยอะมากค่ะ เยอะมาก เราไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไร เราก็จะถ่ายบรรยากาศเกี่ยวกับ เอ่อ คนที่โชคดีนะคะ โชคดีแล้วนำผลไม้ เก้าอย่าง พวงมาลัยมาถวายนะคะ ก่อนหน้านี้คนจะเยอะมากนะคะตรงนี้ ตอนเนี้ยแบบเยอะจริงค่ะ เยอะจริง ผลไม้คือแบบ เข้ามาแบบไม่ขาดสายอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าจะสัมภาษณ์ใครเนาะ เราก็ให้ดูบรรยากาศคนที่นำผลไม้มาถวายดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ เจ้านี้ก็กำลัง กำลังถวายอยู่ค่ะเนี่ย มี เอ่อ มะพร้าว ลำไย กล้วยนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเนาะที่เขานำมาถวายก็คือเป็นผลไม้เก้าอย่าง แล้วก็มีน้ำ น้ำแดงน้ำเปล่า เนี่ย อันนี้ก็เพิ่งเอามาถวายเมื่อสักพักนี่นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งกล้องเนาะ แต่อยู่ในไลฟ์สดอยู่นะคะ ผู้คนเยอะมากค่ะ ผู้คนเยอะมาก นี่แตงโม แตงโมลูกใหญ่มาก ดูค่ะ อันนี้ก็เพิ่งเอามานะ นี่เพิ่งเอามาวันนี้สดๆ นี่ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นวันนี้กันเลยเนาะ ดูบรรยากาศดีกว่าเนาะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้สัมภาษณ์ใคร อาจจะดูบรรยากาศว่าคึกคักขนาดไหนนะคะ ผู้คนเอาผลไม้มาถวายเยอะมากนะ ถวายเยอะมาก อืม ดูค่ะ คือบางคนอาจจะได้โชคเยอะหรือไม่เยอะเขาก็จะเอามาถวาย แล้วก็ขอโชคต่อเนาะ ขอให้มีโชคในงวด สิบหก ธันวานี้ต่อนะคะ งวด สิบหก ธันวานี้อาจารย์ก็บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะคะ ขอให้มีเจ็ด หลายๆท่านอาจจะรู้แล้วนะคะ อาจารย์ก็ชอบเลข หนึ่งเจ็ด นะคะ หนึ่งเจ็ด ซึ่งเป็นเลขที่ดังมากนะคะ ดังมาก หนึ่งเจ็ด นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ แม่ย่า แม่ย่าอะไรเนาะ เป็นภรรยาของปู่องค์ดำ ตอนนี้จำชื่อยังไม่ได้ <laughs> ตอนนี้จำชื่อยังไม่ได้นะ นี่นะคะ คือเยอะจริงค่ะ เยอะจริง อ่ะ เดี๋ยวเราหันมาด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ท้าวเวสสุวรรณโนก็จะชอบกุหลาบแดงนะคะ ดูกุหลาบค่ะ เยอะจริง สวยงามมาก กุหลาบก็เยอะมากค่ะ อื้อหือ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่ ไม่ว่ากันนะ ใครไม่ชอบก็ไม่ว่าเนาะ คนไหนชอบศรัทธาก็เข้ามากราบไหว้เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ ดูค่ะ กุหลาบ มีแต่สดๆทั้งนั้นเลย เพิ่งมาไหว้อะนะ เพิ่งมาเอามาไหว้อ่ะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไปดูบริเวณรอบๆตำหนักเนาะวันนี้ อ่ะอันนี้เป็นตัวเลขของอาจารย์น็อตนะคะงวดสิบหกธันวาใครบางคนอาจจะไม่รู้เนาะโชว์ตัวเลขให้ดูนิดนึงแล้วก็จะมีเลขธูปคือหนึ่งเก้าห้านะคะหนึ่งเก้าห้าอันนี้จะเป็นเลขชุดนะเลขชุด อ่ะประมาณนี้ค่ะ อ่ะเรามาดูตรงนี้คือ อะไรนะตรงนี้ อ่านชื่อ ปู วิรุณปักโขนะปูวิรุณปักโข ตรงนี้ก็จะเป็นที่ บูชาวัตถุมงคลนะคะในห้องกระจกนะจ๊ะ อ่ะอันนี้ก็เป็น ปู่ใหญ่ไหมอ่าปู่ใหญ่เนี่ยค่ะเป็นปู่ใหญ่ปู่ใหญ่จุดนี้ที่ที่เรามาวันแรกเนาะ แล้วก็เอาหัวมามาไว้ตรงตรงนิ้วตรงนิ้วนี้พี่อ๋อเป็นคนทำแล้วก็จับลูกปิงปองได้ ได้หกสามไหมงวดนั้นที่ออกหกสามอ่ะสี่หกสามอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วโอ้โห <laughs> มาย้อนดูคลิปเนาะ จับได้ อ่ะตรงนี้ข้างหลังปู่อนันตนาคราชก็จะมีคนจุดธูปเดินบน สามรอบนะบนซ้ายสามรอบนะคะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไป นะจ๊ะ อู้ในถ้ำอู้ไม่ค่อยได้เข้าเหมือนกันนะในถ้ำ อันนี้เป็นที่ อะไรนะบูชาบูชา บูชาวัตถุมงคลด้านในนี้นะจ๊ะใครที่อยู่ข้างนอกก็ add ไลน์มาสั่งได้เนาะไลน์ add อยู่ตรงไหนเนาะเนี่ย อ่ะอันนี้เป็นไลน์ add เช่าวัดบูชาวัตถุมงคลของตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะก็ add ไลน์มานะคะมี at นำหน้านะคะ at อาเอ้ย at ห้าสามหก เจ เจ เค เอ็กซ์ ที นะคะ นี่ add ไลน์มาเช่าวัตถุมงคลบูชาวัตถุมงคลได้นะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นถ้ำเนาะใส่รองเท้าเข้าไปได้ไหม โอ้ยถ้ำถ้ำถ้ำ โอ้ถ้ำ สุดยอดเลยอ่ะ เนาะ เราก็ยังไม่ค่อยได้เข้ามาสักเท่าไหร่ ข้างในก็จะเป็นปู่ใหญ่ไอ้ปู่ใหญ่ก็อยู่ข้างในด้วยปู่ใหญ่แล้วก็อาจารย์แหม่ม อาจารย์แหม่มพ่อของอาจารย์น็อตคืออันคือรูปปั้นโน้น
ได้ว่าตัวนั้น ได้ยืมแล้ว ตัวนั้นได้ลูก อันนี้เขามันไม่ได้เปลี่ยน มันไม่รู้เสียหัวมันคือน้ำ
โอ้โห อลังการงานสร้างอันนี้รอยพระพุทธบาทไง ในถ้ำ ในถ้ำมีน้ำตกด้วยเราครั้งที่สองหรือเปล่าที่เข้ามา นี่มีน้ำตกด้วยเย็นสบายจังเลยอ่ะ เพื่อเขาเปิดแอร์ โอ้โห คนเยอะมากอ่ะเราออกมาจากถ้ำแล้วออกมาจากถ้ำแล้ว อ๋อออกมาจากถ้ำตรงนี้ก็จะเป็น อุ้ยน้ำตกนี่ โอ้ไม่ค่อยได้เข้ามา <laughs> ก็มาบ่อยอยู่นะคะแต่ไม่ค่อยได้เข้า อืมบรรยากาศรอบๆอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าคนเยอะขนาดไหนนะคะ นี่ไงอยากมีอย่างนี้ไงที่บ้าน โอ้ย ว่าอลังการมาก เราแค่อยากมีแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยมีน้ำตกอย่างเงี้ย โอ้ยสวยจัง เย็นสบายมากสะพานสะพาน โอ้ยเนาะอยากมีแท้ <laughs> อ๋อถ้าเราจะทำเราต้องมีต้นไม้เอ้ยตกใจคิดตั้งอะไร โอ้ยสวยอะ ลำธาร อ่ะนี่แล้วเราก็จะเดินตรงไปที่หน้าลานปู่อนันตนาคราชนะคะ นี่น้ำตก น้ำตกเล็กๆเนี่ยน่ารักไม่ต้องใหญ่มาก คน คนเยอะจริงๆค่ะคนเยอะจริงๆเนาะ เยอะมากค่ะเยอะมาก อ่ะ นะคะ เยอะมากค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้คือเป็นปีของอาจารย์น็อตแล้วเนาะ พ่ออาจารย์น็อตคืออาจารย์แหม่มดูดวงเอาไว้ว่าอายุสามสิบจะดัง ดังจนผู้คนจะเข้าไม่ถึงนะคะก็นี่แหละค่ะปีนี้คือแกอายุสามสิบพอดีนะคะก็ก็จริงๆค่ะก็จริงๆนะ ฟังแล้วขนลุกเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ